เอกกี้ซียูสวัสดีครับ เรามาดูครอบครัวนี้ครับ โอ้โหลูกหลานดกเหลือเกินเนาะยายเนาะ
โอ้ สวัสดีค่ะไปสวัสดีครับโอ้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ลูกๆหลานๆทางนั้นพี่น้อง
โอ้เยอะแยะเลยลูกหลานเต็มเลยยายนี่
เอา
ตาลึกเลยลูกหลาน
พากันลุม
นี่
พากันลุมดอกแคพี่น้องพากันลุมดอกแคเอาจัด
เอามันสนุกเลยเฮ็ดนี่เนี่ยมันสวยงามเลย
เออสนุกเนาะ เอาหน่ะเอาหน่ะ
เปิดตาหนึ่งเปิด
เออ อ่ะ
แหม
กลัวไหม กลัวหนอนบ่กลัวหนอนยักษ์บ่
กลัวไหม
โอ้ยกลัว
กลัว
เฮ้ยไหนไหนไหนกลัวนู่นกลัวโอ้ยกลัว โอ้ยพี่น้องกลัว กลัวรถ กลัวรถนู่นกลัวรถเกี่ยวพี่น้อง ก็นึกว่าหนอนยักษ์คนประสัน
ช่วงรถ
โอ้ตวงอะตวงอะตวง อะตวงอะตวงไปว่ากลัวพี่น้อง
รถยังค่ะ
ซาโซอะตวงอะตวง
รถดอก
เดี๋ยวเขาก็เบิ่งโอ้แบบนี้บ่ไม่สบานนี่บ่เนาะเนาะโอ้ย
เอ อ ชีวิต ตอนนี้เริ่ม
ทำให้มันสวยทำให้สวยงามนี่
นี่ ผลงาน โอ้ยลวกก็เยอะแกงก็ได้นี่
แล้วแต่ความถนัดของคนจะกินเนาะ
สวยเลย เนาะ เอาข้าวลงแล้วพี่น้อง โอ้ ข้าวโอเคเลยครับเยอะเลย นะครับอันนี้นา ที่เราเกี่ยวนี่ก็ประมาณ 6 ไร่นะครับประมาณ6 ไร่5 ถึง 6 ไร่โดยประมาณเนาะ เราจะมาดูกันว่าจะได้เยอะไหมพี่น้องวันนี้เนาะ นะครับจะได้ข้าวเยอะไหม นะครับผลผลิตรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะครับปีนี้ เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยหลายพี่น้องฮะ นะ นี่นะพี่น้องรถ แก้ปัญหามีปัญหาเนาะนะครับมันรั่วเพิ่นก็เลย เกี่ยวไม่เต็มนะครับเกี่ยวไม่เต็ม ได้ข้าว ประมาณนี้พี่น้องนะผมตอนแรกนึกว่า คือได้น้อยแท้หนึ่งอุ้มที่ไหนได้ คือว่ารถเรามันรั่วเขาก็เลยวิ่งขึ้นมานะครับแล้วเอามา ถ่ายไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเขาจะ จัดการรถใหม่อีกพี่น้องรถหัวพี่น้อง อ๋อ
บ่ได้
เป็นอย่างอยากได้เล็กบ่
เล็ก
เอาแฉลงบ่ เดี๋ยวผมหาเล็กแฉลงให้ก่อนแป๊บนึง
โอ้ตัวล็อกตัวเทิงลูก
อ๋อ อันนี้คือ ตัวถังข้างในมันเนาะ
เนี่ยงัดก็บ่ได้เอามาบัดนี้
เอาเล็กงัดยางบ่ เอาเดี๋ยวผมมีอยู่ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็นะครับ แก้ไขอยู่เพราะว่าข้าวรั่วนะครับข้าวร่วงเยอะเลย นะครับเพิ่นก็กำลังแก้ปัญหานะครับ เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวได้พี่น้องแต่เกี่ยวแล้วคือข้าวมันร่วงไง
ดึงไว้น้ำบรู
นะครับมันก็เสียหายนะครับเราเสียหาย
งัดเอาเลยลูกมัน
นะครับ
ไปแล้วกัน
ได้ปะ
เอาไป เอาค่อยดันดูเดี๋ยว
เอ้ยระวังระวัง คือออกในหันได้บ่ โอ้อ๋อ
เอา
เอาไปนี่ โอ้นี่พี่น้อง
เอามาเลย
โอ้เพิ่งเห็น เคยเห็นการ เปิดประทุน
อ้าวเด็กงัดเรียบร้อย เดี๋ยวเอาป้าไว้ให้เพื่อนใช้จน
ครับ
ขอเปิดหามัน มันจำเป็นต้องได้ใช้
มัน
เจเบอร์10นี่โอ เบอร์10อยู่น้ำรถก็คือคนรถเลย
เอาเครื่องมือเอาประแจมันบอกเอาปากตายหรือว่าอย่างนี้
เอาเบอร์12เบอร์10เบอร์12เอามาแล้วเบอร์14
ประแจแหวนบ่
เวนกันได้ปากตายกันได้ เอามาหมดเลยนะ
นี่นะตอนนี้ก็พากันแก้ไข นะรถเกี่ยวอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะครับ
โอเค นางออกหมดเลยนี่มันออกนี่นี่ ตัวนี้มัน
นี่ฮะ ช่างมันก็กำลัง แก้ไขจุดบกพร่องนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า ข้าวมันร่วงแบบไหนหล่นแบบไหนพี่น้อง นี่ฮะ เยอะเลยพี่น้องนะครับเยอะเลยนะครับ นี่ร่วงเต็มเลยนะครับนะ แล้วคิดดูนะครับตลอดเส้นทาง ระยะทางนู้นน้องพี่น้องเนาะ ยาวถึงขนาดนู่นนะครับ นะความเสียหายมันจะขนาดไหนเราก็เลย นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง เต็มพื้นที่เลยนะครับเขาก็เลยต้องแก้ไขกันก่อนนะพี่น้องเดี๋ยว แก้ไขเสร็จแล้วยังไงค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะส่วนคลิปนี้เอกกี้ซียู ขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ